สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินข้าวกับข้อย แกงไก่ใส่ฟัก ไข่เจียว พวกเจ้าเห็นถ้วยข้าวข้อยบ่บุ โอ้ย มานัวแท้ มาแซ่บแท้ แกงกะทิข้อยมักมัก ข้อยก็มักซุอย่างนั่นล่ะวะ ทั้งกินทั้งเว้าอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษผู้เพิ่นนั่น ขอโทษหลายๆ แกงไก่ แกงไก่ใส่บักฟัก บ่แม่นแกงไก่บ้าน เอื้อยข้อยลาวยำบ่ได้ไก่บ้าน ลาวบ่มักไก่บ้าน กินข้าวยามใดทั้งกินทั้งเว้า ว่าซั่นว่า ก็บ่กินทั้งเว้าอิหยัง คันข้อยบ่เว้าไปนำกินไปนำ พวกเจ้าสิมาเบิ่งข้อยบ่ซั่นน่ะ ผู้ลางคนว่าข้อย คันข้อยสินั่งกินอยู่ซื่อๆ สิมีผู้มาเบิ่งข้อยบ่ซั่นน่ะ บ่แม่นดารานักแสดงดังๆ เนาะ กินกับหยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ย กินกับข้าว
หาขนมกิน
ขายคลิป <laughs> เห็นบ่ เห็นเจ้าของในกล้องบ่
เห็น
เห็นอยู่สิใด ว่ามั่วเนาะ บ่เห็นก็บ่เห็น ก็แก๊กก็แก๊กมาแล้ว สิไปหยังบุ
หากินขนม
หาขนมอยู่ทางนั้นล่ะ เปิดฝาซี่น้อยขึ้นเบิ่งเอา แล้วกินข้าวอิ่มไปแล้ว
เอา สวบเอา สวบเอา
ข้อยอัดคลิปเด้อนั่นน่ะ เจ้าเห็นบ่ เจ้ามาว่าข้อยน่ะ
พูดซะ
ได้บ่ล่ะขนมอ่ะ
ได้
มันบ่อยู่หั่น ก็ตามล่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง
เสีย
ขอให้พระท่านเรา ดาวเหนือดาวใต้สิไปขายแล้วพุ่น ขายของ เพื่อจะไปมีเวลาซื้ออยู่หั่นเนาะยายเนาะ
แม่นเนาะก็ต่างคนต่าง
บ่แม่นบุญ
เพราะมันเด็กน้อยไหมเนาะ แต่เป็นเจ้าของเองบ่กินว่าบ่สน จังซี่บ่มักกินบ่อยากอีหลี
แม่น
ต้องอยากอีหลี กินบ้านกันละว่าแต่มันจะกินอะไร
ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง
ทำไม